อ่ะก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ กว่าจะได้ของเนาะก็คือผมสั่งตัวปั๊มลมไปนะครับ เป็นปั๊มลม ซันๆนะครับ ปั๊มลมสำรองไฟนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับสำหรับปั๊มลมตัวนี้ก็คือ อยากจะเอามาทดลองใช้กับ ระบบโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ ปั๊มลม ที่เป็นปั๊มลม DC อ่ะมันรู้สึกว่าตอนนี้มัน ลูกยางมันขาดบ่อยมากนะครับ แล้วก็ใช้ได้แค่เดือนเดียวจริงๆนะครับ ลูกยางมันไปละ แต่แปรงถ่านมันยังอยู่นะครับ ผม ขี้เกียจซื้อใหม่สั่งใหม่มาเรื่อยๆนะครับไอตัวปั๊มลม DC เนี่ยมัน ถ้าเราซื้อมาเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถซื้อไอพวก ปั๊มลมที่มันมีสำรองไฟอะไรได้เลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ซื้อตัวปั๊มลมซันๆมาทดลองก่อน อันนี้คือช่วงทดลองนะครับ เป็นปั๊มลมซันซัน YT 818นะครับ YT 818ก็อันเนี้ยผมตอนเนี้ยผมเปิดปั๊มลมใช้งานแล้วนะครับ ก็ลมอันนี้คือลมที่ได้มา ก็ปั๊มลมอยู่นอกห้องนะครับ แล้วก็ต่อสายยางเข้ามา ใช้กับจานออกนาโนนะครับ อันนี้เป็นจานออกนาโนเนาะจานออกนาโนเนี่ยผมไม่เคยได้ถอดออกมาล้างเลยนะครับ ก็ ใช้แบบเนี้ย ไม่เคยเอาออกมาล้าง ก็เป็นปีแล้วมั้งนะครับ น่าจะเป็นปีแล้วแหละ ก็อยู่ในลักษณะเนี้ยก็ดูจากคราบนะครับ อาจจะตันบ้างผมคิดว่านะ น่าจะมีตันอยู่นะครับ ก็ ตัวปั๊มลมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวปั๊มลม ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ของปั๊มลมเนาะ ใช้ไฟอยู่ที่ 6 โวลต์นะครับสำหรับตัวปั๊มลม อันนี้เป็น แบตเตอรี่ของตัวปั๊มลมซันๆนะครับ ก็ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอก นะครับ เสียงนะครับ เสียงเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ ดังกว่าปั๊มลม LP 60 ไป หน่อยนึงนะครับ หน่อยนึงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับ ถ้าที่ฟังด้วยแบบ จริงๆแล้วนะครับ มันก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ถ้าเราต่ออุปกรณ์อะไรครบนะครับ มันก็อยู่ในระดับหนึ่งเนาะ ตัวปั๊มลมผมถอดแบตออกแล้ว แล้วก็ต่อสาย อันนี้เป็นสายไฟของมันเลยนะครับ ที่ต่อโผล่ออกมาแบบเนี้ย นะครับ ผมตัดตัวเสียบกับแบตเตอรี่แล้วเนาะก็ เอามาต่อนะครับ แล้วก็มาเสริมสายไฟอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ จะใช้ไฟจาก แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ที่ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ แบตเตอรี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้อ่ะตอนนี้เพราะว่าไอตัวปั๊มลมซันๆเนี่ยมันใช้แบตของมันอะแค่6โวลต์เนาะผมก็เลยทำการ ต้องใช้ก็คือตัว step down ก็คือตัวนี้นะครับ ไฟมาจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ เข้ามาหายังตัว step down ก็ปรับค่าไฟของ step down เนี่ยลง ก็คือขาไฟออกอะลงนะครับ เป็น6โวลต์ เข้า 12 ออก 6 นะครับฝั่งนี้จะเป็น 6 ละ ฝั่งนี้จะเป็น 12 อยู่ 12 โวลต์ ฝั่งนี้จะเป็น 6 โวลต์ละ เพราะว่าเราปรับเป็น 6 โวลต์นะครับ แล้วก็ ต่อเข้าไปหายังตัว ปั๊มลมนะครับ ก็คือขาสองเส้นนี้ก็คือขาของขั้วแบตนะครับขั้วที่เสียบแบตเตอรี่ ส่วน ปลั๊กไฟก็ ยังมีเหมือนเดิมไม่ได้เอาออกนะครับ ก็เอาไว้ตรงนี้ นะครับ ไม่เอาออกนะครับ เพราะว่าเวลา ไอตัวอันนี้มีปัญหาก็สามารถ เสียบไฟบ้านได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ไอตัวเนี้ยก็เคยบอกไปละหนึ่งรอบนะครับ ก็เคยบอกไปแล้วแหละ ก็คือเป็นตัวสลับไฟ นะครับ สลับไฟหน้าที่นี้ก็คือ ที่สลับไฟเนี่ย เพราะว่าเวลาแบตเตอรี่เรามีปัญหาหรือว่าอุปกรณ์ของโซลาร์เซลล์เนี่ยมีปัญหาไฟมันจะตัดนะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยก็คือเอาไฟจาก อะแดปเตอร์ที่ต่อไฟบ้านนะครับ ที่ต่อไฟบ้านเนี่ย เอามาใช้นะครับ เอามาใช้ก็คือเอามาต่อเข้ากับวงจรนี้ นะครับ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นไฟจากอะแดปเตอร์ที่ต่อไฟบ้านนะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็นไฟที่มาจากแบตเตอรี่ นะครับ ไฟที่มาจากแบตเตอรี่เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ก็คือไฟสีแดงนี่จะออก ถ้า ไฟโซลาร์เซลล์ดับนะครับ ก็ผมจะปิดสวิตช์ฝั่งนี้เนาะ ถ้าไฟโซลาร์เซลล์ดับปุ๊บไฟสีแดงมันจะดับนะครับ อันนี้ผมปิดนะปุ๊บอันนี้ผมปิดละ ตัวเนี้ยมีปัญหาก็คือเราต้องมาเปิดตัวนี้ใหม่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไร อันเนี้ยเห็นไหมครับ ไฟตัวนี้ดับนะครับ มันจะเอาไฟจาก ไอตัว ไออะแดปเตอร์ที่ต่อไฟบ้านอะมาใช้ต่อนะครับ ถ้าเราทำโซลาร์เซลล์ดีแล้วก็ เห็นไหมครับ มันก็จะทำงานต่อเลย เพราะว่ามันจะปิดช่วงแค่สลับไฟแค่เอาไฟบ้านเข้ามาแค่นั้นเอง เราต้องมาหมุนตัวนี้ volume ตัวนี้ใหม่ ก็คือเป็นตัวการเปิด ก็คือเป็นตัวเปิดปิด ปั๊มลมนั่นแหละนะครับ ก็ปกติของมันเพราะว่าตัวนี้มันมีหน้าที่แบบนี้นะครับ มันไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ปรับแค่ ความแรงเนาะแรงแล้วก็เบานะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีแบบปิดไปในตัวเลยนะครับ ก็คือไอตัว volume เนี่ยมันปิดไปในตัวเลย เราต้องมาเปิดเองเวลาจะใช้ไฟบ้าน ถ้าทำแบบผมนะครับ ถ้าทำแบบผม ถ้าเสียบปลั๊กปกติก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ไม่เป็นไรหรอก ก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆ แต่ตัวนี้ผมเอามาใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือ ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะดับตอนไหน ก็กังวลแค่ว่าอุปกรณ์เราจะเสียเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ มันก็คงไม่เสียง่ายๆหรอกเนาะ <laughs> อันนี้ก็ทำงานปกติแล้วนะครับทำงานก็คือใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นั่นแหละนะครับใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ ก็ไอตัวที่ว่าเนี่ยมันเป็นปั๊มลมตัวนี้ ไอปั๊มลมตัวเนี้ยมันลูกยางมันเสียบ่อย ก็คือลูกยางมันขาดนะครับ แต่แปรงถ่านมันยังมีอยู่นะลูกยางมันขาดไปละ นะครับขี้เกียจซื้อใหม่ละตัวหนึ่งก็ตกอยู่ 90 บาทนะครับสำหรับปั๊มลมมินิตัวนี้เนาะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆอยากจะลองละก็เลย ลองไอตัวเล็กตัวนี้ไปก่อน ปั๊มลมสั้นๆไปก่อนนะครับ อนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นปั๊มลม CP60 นะครับ เพราะว่าเสียงมันจะเงียบกว่านี้ แล้วก็ลมมันก็จะแรงกว่านี้ แต่แบตเตอรี่เนี่ยมันจะใช้เป็น 12 โวลต์นะครับสำหรับตัวปั๊มลม CP60 เนาะเราก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้ละ ใช้เป็น step up เอานะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ก็คือปรับให้ขึ้นเป็น 12 นั่นแหละ เพื่อให้เวลาแบตเราต่ำเนี่ยไอตัวนี้มันยังสั่งเป็น 12 อยู่นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็น step down เนาะ step down ก็ ไฟเหลือ ไฟแบตเหลือ 10 โวลต์มันก็จะออกเป็น 6 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็น step up เนี่ยก็คือตัวสีแดงตัวนี้นะครับ step up เนี่ย ถ้าเราตั้งขาออกเนี่ยเป็น 12 โวลต์ 12.5 อะไรประมาณนี้นะ แต่ขาเข้าเนี่ยมันอยู่ที่ 10 โวลต์มันก็จะจ่ายออกไป 12 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของ step up นะครับ อันนี้ตามความที่ผมเข้าใจนะ <laughs> ถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ มันก็ช่วยได้นะครับ ถ้าเราจะใช้นะครับ แต่อนาคตถ้าใช้เป็นปั๊มลม CP60 ก็จะมาใช้ตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ใช้ตัวนี้ไปก่อน step down ไปก่อน เพราะว่าตัวนี้มันใช้ไฟแค่ 6 โวลต์เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ลมก็ถือว่าไม่เบานะครับ ไม่เบาก็ได้อยู่ ก็พอได้นะครับ ก็พอได้เนาะ ลมก็ถือว่าแรงดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งเสียงผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะรบกวน เพราะว่าปั๊มลมผมไว้นอกห้องอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ปั๊มลม เอ้ย ฟองอากาศที่ออกมา ผมลืมดู ผมลืมให้ดูว่าจะเอาไว้จุดไหนอีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้ผมเอาไว้คร่าวๆตัวนี้ไปก่อนนะครับ เอาไว้คร่าวๆตัวนี้ไปก่อน แล้วก็พรุ่งนี้ไม่แน่นะครับ อาจจะซื้อท่อมา เพราะว่าผมอาจจะเอาไว้ อาจจะเอาปั๊มลมไว้ น่าจะไว้จุดนี้ หรือไม่ก็ไว้จุดนี้นะครับ หรือจะทำที่ไว้ให้ก่อนนะครับ น่าจะไว้ประมาณนี้แหละ เอาไว้แถวนี้แหละ เอาไว้แบบเราถึงนะครับ อาจจะไว้ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้จะเย็นหน่อยเพราะว่ามันจะโล่งนะครับ ถ้าไว้ฝั่งนี้ก็ได้ ไว้ฝั่งนี้แล้วก็ต่อท่อสามหนไป เป็นท่อลมนะครับ ต่อท่อลมก็คือใช้ท่อสามหน ต่อเข้าไปแล้วก็เอาไปไว้ตรงนู้นนะครับ ส่วนสายไฟตัวนี้ก็เอามาต่อเข้ากับตัวปั๊มลมได้เลยนะครับ ก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยต่อเข้าไปหายังปั๊มลมได้เลย ง่ายดีนะครับ ถ้าเอาไว้ใกล้ๆเนาะ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวไว้เอาหาที่ไว้อีกทีนึงนะครับ ไม่แน่ก็อาจจะไว้ตรงนี้เลยก็ได้ เพราะว่ามันมีไม้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อาจจะไว้ตรงนี้เลยก็ได้ ง่ายนะครับ โอเค ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าจะมีอะไรมาทำอีกเนาะนะครับ